สวัสดีครับ
ทำอะไรเหรอคะช่าง
มื้อนี้เราจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าในรถวีโก้ ไปกันเลย เปลี่ยนด้วยตัวเองครับ ที่บ้านก็ทำได้นะ ทำด้วยตัวเองได้ ดูขั้นตอนไปเลยครับ แล้วก็ได้ถอดล้อก่อน ถ้าบ่มีปืนลมเราก็ใส่มือเอาเด้อ เอาเบอร์ 4 ไหมนะ แล้วนก เอาค้อน เอาค้อนแม่ลูกพี่ดูหน่อย นี่ เอามาดูกันใกล้เลยครับ มาใกล้ๆ มาใกล้ ชึบ เนี่ย คาลิปเปอร์ดิสเบรกหน้า วีโก้จะเป็นเบอร์ 14 นะครับ ถอดเลย ถอดตัวเดียวพอ ตัวบน ถอดเลย แล้วผ้าเบรกหน้ามันไป ตัวหาม ถอดคายออกมาเลย ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวบน วิธี ออกมาแล้ว เนี่ย ตัวเดียว เอาตัวดูดผ้าเบรกมานะ แงะครับนี่ แงะ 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 แงะมันออกมา แบบนี้ ปึ๊บ นี่เลย เดี๋ยวไปเห็นคัก ไม่ใกล้ ดึงผ้าเบรกออกมา เนี่ย ตัวนี้เก็บไว้เด้อเนี่ย แผ่นกันดัง เก็บไว้ ตัวนี้เนี่ย บางเฉียบ บางเฉียบ เห็นไหม ไม่โฟกัสมัน เบรกนะ บางเฉียบ อันนี้ก็ฮอดเหล็กกันได้เนี่ย เปลี่ยนโลด มา เอาสิมาเทียบตัวใหม่กับตัวเก่า นี่ ตัวใหม่ หนา ตึบ หนา ตัวเก่า เห็นปะ เอาตัวบางเฉียบเลย อันตรายเลยครับเด้อ เปลี่ยนเลย ก็ใส่แผ่นตัวนี้เข้าไปเนี่ย กันดัง ใส่มันเข้าไป อันหนึ่งสิมีอยู่สองอัน ผ้าเบรกนี่นะ เป็นอย่างนี้ นี้ ก็ใส่เข้าไปที่เดิมได้เลยนะครับ เข้าไปที่เดิมได้เลย เนี่ย แล้วก็เฮ็ดอีกข้างหนึ่งด้วยกัน ใส่เลย นี่ ใส่เหมือนเดิม เฮ็ดคือเก่า เฮ็ดคือเก่า เนี่ย ใส่โลด ปึ๊บ นะ ต่อไปเป็นจุดสำคัญแหละ จุดสำคัญแล้ว เราต้องมีเครื่องมือพิเศษ ในเราสามารถเฮ็ดเอาได้ มา เป็นผ้าเบรกเก่า ผ้าเบรกตัวนี้แหละนี่ เบรกเก่า เราก็มาเจาะน็อต เจาะรู เชื่อมน็อตใส่ เนี่ย แล้วก็เชื่อมตัวจับหมุน หมุน เพื่อจะดันมันเข้าไป เห็นปะ เห็นปะ หมุน หมุน มา ทำเลย เอาผ้าเบรกเก่าเนี่ย รองไว้ รองไว้ รองไว้ระยะนี้เลย ปรับตัวนี้เข้ามา เห็นปะเนี่ย ปรับเข้ามา ใส่เลย ก็หมุนเข้าไป เพื่อให้ลูกสูบตัวเนี้ย ตัวนี้นี่ นี่ เข้าไปทางใน หมุนเลย หมุนเลย สุดแล้ว สุดแล้วจะเป็นจังซี่นี่ เห็นปะ สุดแล้ว ก็หมุนออก ก็ดันเข้าไป ดันเข้าไป ที่เดิม แล้วเดี๋ยวขอน้อยๆ บีบ เอาตัวเดียว ใส่เลย ปึ๊บ เลย เบอร์ 14
เอก เอก เอก
แฮมเมอร์ ตอกเลยเด้อ ตอกเลยเด้อ เบาๆ ค่อยแฮง อย่าลืม สุดท้ายเฮาย่ำเบรกนำ เปลี่ยนผ้าเบรกหน้า ย่ำเบรกก่อน เฮ็ดทั้งสองข้าง โอเค สวัสดีครับ จุ๊บๆ